สวัสดีคุณผู้ชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจริงป่ะ
จริง ค่ะน้องก๊อต
ครับพี่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่เดิมเลยครับผมในทุก EP ฮะวันนี้เราอยู่กันที่วัดอะไรครับพี่ต๋อมจ๊ะ
วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีค่ะสมุทรปราการเหมือนเดิม
ครับผม ที่สุดเลย
ค่ะคราวนี้เอ๊ะน้องก๊อต
ยังไงครับพี่
เราสงสัยทำไมตัวเองหน้าเด็กจังอายุเท่าไหร่
27
27 เคยบวชยัง
จ้ะ เคยบวชกล้วย
บวชอะไร
ไม่ใช่อันนั้นหยอกเล่น บวชหน้าไฟบวชหน้าไฟจ้ะเคยบวชหน้าไฟมา
อ๋อเคยบวชหน้าไฟแล้วหนูรู้ไหมว่าบวชหน้าไฟคือบวชอะไรคือบวชชีบวชเณรบวชพระหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูรู้ไหม
จำได้ตอนนั้นลางๆเลยคือปลงผมโกนผมเลยนะ
ค่ะ
บวชเณรบวชหน้าไฟให้ยา
อ่าฮะจริงๆแล้วการบวชอ่ะมีหลายบวชมากเลย มีตั้งแต่บวชพระบวชเณรบวชชีพราหมณ์บวชพราหมณ์บวช
ครับ
เนคขมะบวชเยอะแยะมาก
โอ้ ก็เพิ่งรู้เลยว่ามีบวชเยอะมาก
ค่ะ
เคยอ่านมาว่ามันมีบวชที่ไทยแล้วก็ไปอยู่ที่อินเดียหรือว่าบวชที่อินเดียก็มีนะ
ค่ะ
อยากรู้มากว่าคืออะไรเนี่ย
อ๋อน้องก๊อตหมายความว่าบวชตรงนี้แล้วไปอยู่อินเดียหรือว่าบวชอินเดียแล้วไปอยู่ประเทศอื่นหรืออะไรยังไง
ใช่ครับผม หรือ ถูกต้องหรือว่าไปบวชที่อินเดียเลยนะฮะ
แล้ว มันต่างกันยังไงหรือว่าได้บุญยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะได้ถ้างั้นพี่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงที่หนูสงสัยเราไปถามพระอาจารย์กัน
ใช่จ้ะ ครับผม กระจ่างแน่นอน
ผู้รู้เพราะฉะนั้นพี่จะรู้ได้ไม่เยอะเท่ากับพระอาจารย์
ครับผม ได้ครับพี่
ดังนั้นพาน้องก๊อตไปดีกว่าไปค่ะ
ไปเลยครับผมโก้เลย
ค่ะ วันนี้น้องก๊อต
ครับผม
พี่พาน้องก๊อตมาพบกับ พระครูอุดมโพธิวิเทศ
ครับ
นะคะเจ้าอาวาสวัดพระรามอโยธยาประเทศอินเดีย
ไม่
หลังจากที่เราคุยกันมาหลาย EP
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของการบวชวันนี้เราได้เจอ
ฮะ
ตัวจริงเสียงจริง
โอ้โห
ที่ทำการบวชมาเยอะมาก
ครับผม
ทั้งพระและสามเณรเรามาฟังท่านดีกว่า
ครับ ครับผมกราบนมัสการครับ
อ่ะหนูสงสัยอะไร
เจริญพร
ครับผมพระอาจารย์จ๋าเมื่อกี้คุยกันเถียงกันข้างนอกมาแล้ว ว่า พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดียเนาะพระอาจารย์เนาะ แล้วสมมุติว่าถ้าเราจะบวชที่ประเทศไทยเนี่ยกับที่ประเทศอินเดียเนี่ยอะไรที่เราจะเข้าถึงพระพุทธศาสนามากกว่าเราจำเป็นต้องไปบวชที่อินเดียไหม
ก็ โยมนั่งตามสบายเอามือลงได้นะ
โอเคครับ
ตอนนี้เราไม่ได้ขึ้นธรรมาสน์ นะ
ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
ถ้าขึ้นธรรมาสน์เนี่ยอาจจะต้องเกรงหน่อยโยมต้องพนมมือหน่อยตอนนี้เราคุยแบบสบายๆ
ครับผม
เหมือนกับเด็กวัด
อ๋อ ค่ะสาธุค่ะ
ได้เลยครับผม
ค่ะ
เหมือนที่เมื่อกี้ได้ถามเลยพระอาจารย์จ๋าว่ามันจำเป็นต้องไปบวชที่อินเดียไหมครับ
จริงๆเนี่ยการบวชเนี่ย บวชที่ในประเทศไทยหรืออินเดียเนี่ย ก็สำเร็จความเป็นพระได้ทั้งหมด
ครับ
นะเพราะเราเนี่ยอาศัยพระอุโบสถใช่ไหมหรือโบสถ์เนี่ยเป็นที่ ทำสังฆกรรม
ครับ
ยกระดับ ของความเป็นฆราวาสเนี่ยเข้าสู่ความเป็นภิกษุภาวะ
อืม
ทีนี้ถามว่าการบวชที่อินเดียมันจำเป็นต้องบินไปถึงที่นั่นไหม อันนี้อยู่ที่ความพร้อมของเรา หากเรามีกำลัง ศรัทธาเรามีกำลังทรัพย์
ครับ
ก็สามารถเดินทางไปได้
ครับ
อืม
ประการที่สอง นะการบวชที่ประเทศไทย นะเราก็สามารถหาวัดหาอาวาสอารามที่ เป็นสัปปายะ นะทำให้เรารู้สึกว่าเราเข้าถึงธรรมได้ง่าย
ครับ
อืม
นะดังนั้นเนี่ยจะเป็นอินเดียหรือประเทศไทยเนี่ย ก็ยังคิดว่าอยู่ที่ใจ ของผู้บวชมากกว่า
สาธ
สาธุ
ุ
อยู่ขึ้นอยู่กับอยู่ที่ใจนะพี่ต๋อมเนาะ
พี่สงสัยคำว่าสัปปายะอะ
สัปปายะ
คือคำว่าสัปปายะจริงๆแล้วคือเป็นสถานที่ที่เหมาะในการปฏิบัติ เช่นเรา คนคนหนึ่งอยากจะบวชเนี่ยจะต้องศึกษาก่อนว่า
ครับ
เราเนี่ยถูกจริตกับอะไร
ครับ
จากสำนักไหนวัดใดครูบาอาจารย์รูปใด
อ๋อ
พอการปฏิบัติแล้วเนี่ยทำให้เรานั้นเนี่ย คือมีความสุขในการปฏิบัติ
ครับ
หากเราไม่ศึกษาวัดหรืออารามอาวาสก่อนที่จะไปเนี่ย พอเราไปแล้วเราอาจจะอึดอัดก็ได้
ครับ
เพราะที่อินเดียเนี่ยเคยมี
อืม
เหตุการณ์อยู่เหมือนกันนะบางท่านโกนหัวแล้วปลงผมแล้ว
ค่ะ
ถึงวันรุ่งเช้าไม่ได้บวชก็มี
อ่า
อืม
เพราะว่าเขาอาจจะเอ๊ะทำไมถึงอินเดียไม่เหมือนกับที่ประเทศไทยทำไมไม่เหมือนวัดนั้นไม่เหมือนวัดนี้
ประเด็นคือ
นั้นแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ศึกษาข้อมูล
ครับ
ก่อนที่จะบินไปก็ได้
อืม แสดงว่ามีความสุขที่ไหนก็บวชที่นั่น
เจริญพร
สาธุค่ะ
อืมสาธุ
คราวนี้เราเห็น
เห็น
ในเรื่องของการบวชสามเณรเฉลิมพระเกียรติ
ครับผม
อยากให้พระอาจารย์นะคะเล่าเรื่องนี้นิดนึงค่ะ
การบรรพชา
ค่ะ
เรียกว่าสามเณรนั่นแหละการบวช
ครับผม
ค่ะ
นะการอุปสมบทก็คือการบวชพระภิกษุ การบรรพชาเนี่ยเรามีโครงการบวชที่ประเทศอินเดียเนี่ย ตลอดทั้งปี
อืม
ถ้าเราไล่เรียงตั้งแต่เดือนนะกุมภาพันธ์ในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชา
ครับ
ค่ะ
นะท่านเจ้าคุณหลวงพ่อพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยา ท่านมี ความเมตตาที่รับกุลบุตรลูกหลานน้องๆเยาวชนอินเดียที่อยู่รอบวัดไทยพุทธคยา นะรอบวัดไทยกุสินาราวัดไทยนารันทา ในชุมชนพุทธใกล้วัด เข้ามารับการบรรพชา
อือฮึ
นะซึ่งในแต่ละปีเนี่ยเราบวชมากถึง350รูป
สาธุ
สนใจจะเป็นพี่เลี้ยงไหม
เขารับเด็กวัดเพิ่มใช่ไหมพระอาจารย์
รับกำลังต้องการอยู่พอดี
ได้เลยครับผม
ยิ่งอย่างนี้นี่ยิ่งชอบ
ชอบเลย อย่างน้อยได้ศึกษาพระธรรมด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม แล้วทำไมการบวชสามเณรครั้งนี้ครับพระอาจารย์ถึงต้องเป็นที่ประเทศอินเดียครับ
จริงๆเรามีโครงการทั้ง เด็กไทยและก็เด็กอินเดีย
อ๋อ
เมื่อกี้ที่พูดถึง310รูปเนี่ยเป็นเยาวชนอินเดียล้วนๆเลย
โอ้โห
โอ้โหได้บวชเยอะมาก
แล้วก็ในช่วงของเดือนกรกฎาคม
ครับ
ในช่วงของวัน เฉลิมพระชนมพรรษาเนี่ยเราก็จัดบวชด้วยนะเท่ากับพระชนมายุที่ผ่านมาเนี่ยบวช72รูป
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งเป็นน้องๆเยาวชนที่อยู่รอบบริเวณวัดไทยพุทธคยาของเรานี่แหละ
อืม อุ๊ยสาธุกับน้องๆเนาะ
อืมสาธุ ครับ
ค่ะ
ส่วนเด็กไทยเราก็เปิดโอกาสให้เขา2ช่วงเวลาก็คือเดือนตุลาคม
ผม ครับ
ช่วงปิดภาคเทอม ช่วงปิดภาคการศึกษาช่วงแรก
อืม
ครับ
ค่ะ
และช่วงเดือนมีนาคม
อ
เราก็จะมีโครงการปลูกต้นกล้ายาตราพุทธภูมิซึ่งทำมาต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็น10รุ่นแล้ว
ืม
อืม
แล้วก็ยังมีช่วงของเดือนมีนาคมโครงการหน่อแก้วพุทธางกูล
ครับ
อืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนไทยเนี่ยเดินทางไปรับการบรรพชาณภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์
อืมแล้วการบวชครั้งนี้ค่ะพระอาจารย์ทำไมถึงต้องเป็น ชาวอินเดีย คือทำไมต้องเป็นแบบเด็กอินเดียหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์
จริงๆเนี่ยท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นเด็กไทยหรือเด็กอินเดีย การที่เราอยู่ในประเทศอินเดียเนี่ยคณะพระธรรมทูตเนี่ย เราจะต้องอาศัยคนอินเดีย
ค่ะ
มาเป็นพวกเอาง่ายๆ
ครับ
เอามาเป็นพวก ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยจึงให้โอกาสเขาเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในพระพุทธศาสนาของเรา จริงๆแล้วคนอินเดียเนี่ยนับถือฮินดูเนี่ยเขาก็กราบพระนะโยมพี่
ค่ะ
กราบพระไหว้พระ เราจึงมีโครงการนำเยาวชนอินเดียเนี่ยมารับการบรรพชา
ครับ
เปิดสมัครไป
ครับ
โยมรู้ไหมว่าเด็กเนี่ยเราต้องคัดเด็กออกนะเพราะ
เพราะว่าอะไรคะ
มาสมัครเยอะมาก
อ๋อ
นะมาสมัครเยอะจนเราเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดสรรเรื่องของจีวรเพียงพอเรื่องที่พักอาหารกระบวนการทุกอย่างเนี่ยตลอด10 วันเนี่ย
อืม ครับ
เราก็มีขีดจำกัดอยู่พอสมควร
ก็คือโหวตออกโหวตออก
อืม อ
คืรับ
มเอ๊ะแล้วการบวชเนี่ยค่ะก็คือเราจะต้องแบบให้สามเณรเนี่ยค่ะปฏิบัติเหมือนกับของสามเณรเราแล้วเรามีการลามีพ่อแม่อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เราจริงๆเราก็ปรับวิธีการสอนประยุกต์นะจริงๆเราก็เอาหลักสูตรของการบรรพชาสามเณรจากประเทศไทยเนี่ยไปใช้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะแต่บางส่วนเนี่ยเด็กอินเดียเนี่ยเขาเนี่ย พออยู่ใน ยูนิฟอร์มของเขาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะ
ครับ อืม
คือเขาพร้อมที่จะให้ พระสงฆ์พระอาจารย์เนี่ย
ครับ
สามารถสั่งสอนอบรมชี้แนะบอกกล่าวได้เลยเขาพร้อมที่จะปฏิบัติตามทันที
ครับ
ทีนี้ กระบวนการวิธีการเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้พ่อแม่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
อืม
นะก็มีวิธีการขอขมากรรมขอขมาลาโทษ
ครับ
นะแล้วก็ให้พ่อแม่เนี่ยนะได้ขลิบผม
ครับ
นะส่งลูกเนี่ยเข้าบวช
ครับ
นะในส่วนของ นะการอบรมเราก็จะมีนะหลักสูตรเช่นการละลายพฤติกรรม
ครับ
ค่ะ
เพราะเด็กเหล่านี้มาจากชนชั้นต่างๆด้วย
ครับ
สามเณรเนี่ยมาจากชนชั้นหลากหลาย นะแต่พอมาอยู่รวมกันเป็น จำนวนมากเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการซึ่งเราจะแบ่งเป็นฐานเป็น3กลุ่มเอาง่าย
ครับ อ
นะหืลังจากบวชเสร็จแล้วนะแบ่งออกไปเป็น 3กลุ่มซึ่งง่ายๆในการดูแลควบคุม
ม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็จะมีกระบวนการในการดูแลคล้ายๆกับสามเณรไทยนี่แหละ
ครับผมแล้วพระอาจารย์คิดยังไงกับการที่เราจะสนับสนุนแค่ค่าอาหารกับทุนการศึกษาให้สามเณรบ้างครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยทุนการศึกษาเนี่ย โดยปกติคนไทยที่ไปอินเดียเนี่ย
ครับ
เราก็มักที่จะให้ทาน
ให้ทาน
แจกทานจริงๆแล้วเด็กๆเหล่านี้
อืม
ถ้าเราเคยไปพุทธคยา เราก็จะเห็นว่าน้องๆเนี่ยมานั่งเรียงราย
ครับ
ตั้งแต่ประตูทางเข้าไปถึงหน้าพระมหาเจดีย์เลยนะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ซึ่งเราก็นำเด็กเหล่านี้แทนที่เขาจะไปนั่งขอทาน นะหรือวิ่งเที่ยวตามนะ
อืม
คณะผู้ที่ไปแสวงบุญกราบพระพุทธเจ้ากันเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
นำเขามาอยู่ที่วัด
ครับ
มาฝึกกราบพระมาฝึกสวดมนต์
ค่ะ
นะมาฝึกในการอดทนฝึกเขาว่า
อืม
เขาต้องเรียนนะเขาต้องศึกษานะ
ครับ
ค่ะ
เขาต้องไปโรงเรียนนะเขาต้องมีความรู้
ครับ ครับ
นะแล้วก็ นะ เราก็มองว่า สิ่งเหล่านี้ปกติคนไทยเราเนี่ยไปตรงนั้นนะ ก็ให้ทานอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่วิธีการให้ทานเนี่ยเราต้องการที่จะให้เขาเนี่ยเข้ามาอบรมเรียนรู้กับเราก่อน
โอ้สาธุเลยนะคะเนี่ย
นะ เราก็ มอบทุนการศึกษานะหลังจากที่เขาเนี่ยผ่านการอบรมกับเรา
ครับ
ซึ่งท่านเจ้าคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านตั้ง ความตั้งใจเอาไว้ว่าเด็กเหล่านี้จะต้องกลับมาบวชกับเราเนี่ยอย่างน้อย3ครั้ง ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็มอบทุนการศึกษาให้นะครั้งละ 2,000 รูปีก็คือ
สอง
1,000 บาท
อ๋อ เยอะนะคะเยอะสำหรับเขาเนี่ยค่ะอือฮะ
เยอะมาก 2,000 รูปี
แล้วอย่างนี้พระอาจารย์คิดว่า พอเราทำโครงการเนี้ยที่อินเดีย แล้วเราประเทศไทยอะค่ะพุทธศาสนาหรือว่าของเราเนี่ยเราได้อะไรจากจุดนี้อะค่ะ
คือแน่นอน โครงการที่เราทำมาต่อเนื่องเนี่ยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าสามเณรบางรูปเนี่ยไม่ลาสิกขาหลังจากการจบโครงการ
อ๋อ
หมายความว่าคือน้องๆสามเณรเหล่านี้มีความชอบรักและศรัทธา ในความเป็นสามเณรนักบวชแล้ว
อืม
อีกอย่างหนึ่งพ่อแม่เนี่ยทางครอบครัวให้การสนับสนุนด้วย
ครับ
ค่ะ
นะอาจจะก็ดีแล้วไปบวชนั่นก็มีข้าวมีน้ำมีที่อยู่ มีการศึกษามีคนคอยดูแลอบรม นะอย่างน้อยๆก็พ่อแม่ก็ให้การสนับสนุนดังนั้น
ค่ะ
น้องเณรเหล่านี้จะกลายเป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาในอินเดีย
โอ้สาธุเลยอ่ะอืมค่ะ
เพราะอะไรโยมรู้ไหมฮะ โยม ที่ผ่านมาเราเจอกับโควิดใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
พระสงฆ์พระธรรมทูตต้องกลับมาประเทศไทยเกือบทั้งหมด 100% ในวัดเหล่านั้นวัดไทยเหล่านั้น
อ๋อ
จะต้องมีคนดูแล ดังนั้นวัดเหล่านั้นน่ะ ร้างไม่ได้
ครับ
เราก็อาศัยพระอินเดีย สามเณรอินเดียที่เราบวชนี่แหละ นะที่เราฝึกเขาแนะนำเขา นะเขาก็สวดมนต์ไหว้พระเป็นนะเขาฝึกบิณฑบาตเป็น นะทำกิจกรรมปฏิบัติธรรมต่างๆได้ก็ฝากวัดได้
อ๋อฝากวัดไว้กับสามเณร
ครับ ฝากไว้เป็นกับสามเณรพระอาจารย์ครับ ที่ไทยเนี่ย มีการบวชที่มันหลากหลายบวชหน้าไฟบวชพระบวชสามเณรแบบเนี้ยที่อินเดียมีเหมือนกันไหมครับแล้วก็อานิสงส์ของแต่ละอย่างเนี่ยมันเหมือนกันไหม
มี นี่ตอบโยมได้เลยว่าอินเดียก็มีการบวชหน้าไฟ
อ๋อ
อย่างเช่นว่าครอบครัวหนึ่งมี คุณแม่เสียชีวิตสมมุตินะ
ค่ะ
ครับ
นั้นถ้าครอบครัวนี้มีลูกชายเนี่ยลูกชายก็ต้องบวช โดยการโกนหัวเลย
ครับ
ถ้าเราไปที่เมืองพาราณสีเราจะเห็นว่าที่พาราณสีเนี่ยก็จะมีพ่อพราหมณ์ก็มาทำพิธีบวชให้
ค่ะ
นะโดยการนะปลงผมให้กับคนที่ มีความตั้งใจจะบวชเพื่ออุทิศบุญให้กับคนที่เสียชีวิตไป อันนี้ถือว่าเป็นการบวชเหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าบวชนะในส่วนของศาสนาของเขา
ครับ
ค่ะ
นะก็เหมือนกับเป็นการบวชหน้าไฟนั่นแหละ
ค่ะ
นั้นเราเจอแขกคนหนึ่งเดินมาถ้าหัวโล้นนะก็รู้ได้ทันทีว่าอ๋อครอบครัวนี้
ครับ
อาจจะมีคนเสียชีวิต
ครับ แล้วบวชแก้บนมีไหมครับที่นู่น
บวชแก้บนมีไหม อันนี้เดี๋ยวจะไปถามให้นะ
<laughs>
จริงๆแล้วเนี่ย พระอาจารย์ว่ามีเหมือนกันนะเพราะว่าคนอินเดียเนี่ยเขาก็ นิยมบนบานศาลกล่าว
อื
เช่นต้นไม้ใหญ่ๆต้นไทรต้นพระศรีมหาโพธิ์
ม
นะต้นมะม่วงริมถนนที่เราวิ่งไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีทั้งผ้าสีมีทั้งด้ายมงคลมีทั้งแป้งมีทั้งน้ำ นะที่มีคนไปขอ นะไปขอ
อืม
ก็เชื่อว่าต้นไม้เหล่านี้มีเทวดาอาศัยอยู่รักษาอยู่เรียกว่ารุกขเทวดานั่นแหละ
อืม
ประเทศไทยเราก็ได้ ธรรมเนียมนี้มาปฏิบัติถึงปัจจุบันเหมือนกัน
ครับ
<chuckles> แสดงว่าเราตามเขาใช่ไหมคะพระครู
เจริญพร
<laughs> โอเคแล้วน้องก๊อต
อ๋อ ครับพี่
หลังจากที่ได้ฟังพระครูมา
ฮะ
น้องก๊อตได้อะไรจาก EP นี้บ้างคะ
แน่นอนเลยพี่ต๋อม
ค่ะ
เรื่องการบวชมีบวชเยอะมากแล้วเราเพิ่งรู้ว่าเอ้ยที่อินเดียกับที่ไทยเนี่ยเขามีความเชื่อเหมือนกับเราเพราะว่าเราอยู่ภายใต้พระพุทธศาสนาเหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ทีนี้การบวชเนี่ยมันก็มีหลากหลายลักษณะแต่สุดท้ายแล้วก็คือมีเอกเดียวกันก็คือมีหนึ่งเดียวกันก็คือพระพุทธศาสนาทุกอย่างเชื่อมเหมือนกันหมดนะเป๊ะมากเลยทีเดียวกว่าจะหาวนมาลงได้เนี่ย
อืม อือหือพระอาจารย์ขา
สุดๆเลยฮะ
ตอมอยากขออนุญาตให้พระอาจารย์เนี่ยให้ข้อคิดคติธรรมอะค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของการบวชหรือเกี่ยวกับในเรื่องของสามเณรในครั้งนี้อะค่ะ
จริงๆการบวชเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งหนึ่งของลูกผู้ชาย นะโบราณก็บอกว่าบวชหลบบวชลี้บวชหนีสงสารบวชผลาญข้าวสุกบวชสนุกตามเพื่อน
ครับ
เราเคยอาจจะได้ยินศัพท์นี้ ทีนี้เนี่ยการบวชเนี่ย ลูกผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะต้องเกิดจากความรักความศรัทธาจริงๆไม่ได้บวชเพื่อถูกบังคับ หรือ นะบวชเพราะพ่อแม่ นะบอกว่าบวชให้หน่อย ดังนั้นเนี่ย พื้นฐานเหล่านี้ต้องเกิดจากจิตใต้สำนึกที่มีความกตัญญูกตเวที ที่สำคัญคือต้องมีความศรัทธามีความรักในพระพุทธศาสนาด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะต้องปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กโดยมีคุณพ่อคุณแม่คุณครู นะสถาบันครอบครัวเนี่ยต้องคอยช่วยกัน เด็กเติบโตมาเมื่อถึงวันเวลา ครบอายุในการบรรพชาได้ก็คือ7 ขวบขึ้นไป
ค่ะ
บวชพระ20 ปีขึ้นไป ดังนั้นเนี่ย คนเหล่านี้ เมื่อตัดสินใจบวชแล้วเนี่ย เป็นการ เปลี่ยนชีวิตเลยนะโยม
ค่ะ
คนที่ยังไม่ได้บวชเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนดิบ คนที่บวชแล้วผ่านการบวชแล้วเนี่ยถือว่าสุกแล้ว ดังนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยก่อนบวชเป็นแบบนี้ แต่บวชแล้วสึกออกมาเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็ทำให้ชีวิต เปลี่ยน คนที่อยู่รอบข้างก็สามารถสัมผัสได้ ถึง โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีสมาธิมากขึ้น ก็มาจากการบวชจะเป็นระยะสั้นๆบวชหน้าไฟบวช7 วัน นะหรือบวชตามกำลังของตนที่สามารถทำได้ยาวๆเช่นบวชเข้าพรรษาอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นไม่ว่าจะบวชสั้นบวชยาว
อืม
บุญกุศลเกิดขึ้นจากการบวชแน่นอน เพราะจากการที่เราได้ปฏิบัติห่มเหลืองเนี่ยศีล ซึ่งเป็นอาภรณ์เนี่ยจะคอยควบคุมคอยดูแล หลวงพี่องค์นั้นหลวงน้ององค์นั้นให้อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยเป็นการสร้างกุศลให้กับชีวิตและแผ่ไปถึงบิดามารดาและบุคคลที่ให้การอุปถัมภ์อีกด้วย
อืมโอ้ยสาธุ
สาธุ
วันนี้นะคะเวลาก็หมดแล้ว
หมดอีกแล้วดูสิยังมีอีกหลายคำถามเลยทีเดียวเชียว
เว แต่เดี๋ยวต้องไปต่อกันอีก EP ต่อไปนะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องกราบลาพระอาจารย์ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ
ครับผม
พระอาจารย์แล้วก็วันนี้ขออนุญาตกราบนมัสการลาเจ้าค่ะก๊อตคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมเชื่อเหลือเกินว่านอกจากก๊อตแล้วเนี่ยผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยได้ข้อคิดในการดำรงชีวิตรวมถึงความรู้ใหม่ๆในพระพุทธศาสนาเนี่ยเยอะมากๆคุณผู้ชมฮะแน่นอนฮะใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์หรือกด
ค่ะ
Subscribe นะครับผมดูคลิปนี้สามารถสมมติว่ามีคำถาม
ค่ะ
ส่งมาเดี๋ยวก๊อตหรือว่าคนอื่นๆน่าจะเป็นตัวแทนทุกๆคนที่ถามคำถามเนี่ย
ค่ะ
จะมาถามคำถามพระอาจารย์อย่างแน่นอนจากคุณผู้ชมฮะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดนะฮะกับรายการจริงป่ะ
ป่ะ
นะครับผมวันนี้เวลาหมดเวลาอีกแล้วฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีจ้า
พี่ขอบคุณน้องก๊อตด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
จริงป่ะ ร่วมสนับสนุนรายการโดยบริษัท S Power Engineering จำกัด